มิงมิงมาแล้วจ้า
เฮ้ยพี่หมิงอันนี้อะไรอ่ะมันเป็นตอไม้ไปอ่ะเขาให้เล่นยังไงอ่ะลูก หรอ เฮ้ ปล่อยไปเลย พี่หมิงหยุดก่อน นี่มันดึกแล้วนะพี่หมิงยังไม่อยากกลับอีกเหรอลูก
ไม่อยากก็ดูจะเล่นต่อก็ดูพวกพี่ๆเขาสิเขาไม่
แต่ว่ามันดึกแล้วนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก
วิป๊าป๊าเตือนแล้วนะ หนูไม่เชื่อนะ ระวังนะ เราจะทำยังไงดีนะลูกยังไม่อยากกลับ ป๊ารู้แล้วป๊าต้องใช้วิธีนี้ อยากกลับแน่หมิงหมิง ตามสิแม่
อะไรป๋า
ทำไงดีอะลูกไม่ยอมกลับ ดึกแล้วอะดูสิบรรยากาศนะ
บรรยากาศน่ากลัวเนาะ ทำยังไงดีเดี๋ยวแม่คิดแผนก่อน
ใช่ แม่คิดแผนสิ
อ๋อ แม่รู้แล้วป๋า
ทำไงดีแม่ เอางั้นเหรอ
ใช่
โอเคโอเคงั้นก็ได้ อุ้ยพี่หมิงไม่กลับจริงเหรอลูก อุ้ยมันดึกแล้วนะ นี่ ระวังนะพี่หมิงค่อยๆเดิน พี่หมิงก็มาจับ
อ้าวผี อ้าวผี
อะไรพี่หมิง
หนูเห็นผี
มือผีอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนั้น
เฮ้ยแม่ไปดูสิ
เฮ้ย ไหนแม่ไปดูสิ
แม่
แม่บอกแล้วว่าแผนนี้มันต้องได้ผลพี่หมิงต้องกลับบ้านแน่นอนจ้ะ
มาดูเดินมาดู
เฮ้ย มันก็ไม่มีนี่นา หรือว่าพี่หมิงจะตาฝาดอะป๊า
พี่หมิง ไปเรียกพี่หมิงมา
ไหนไม่มีเลย เอ้า
ไหนอะลูกไม่เห็นจะมีเลยมือผีอยู่ไหน
หรือว่า พี่หมิงหรือว่าพี่หมิงตาฝาด มานี่ มานี่
เย้เรากลับกันดีกว่า
แม่ว่าพี่หมิงกันตาฝาดไปแล้วเนี่ยแม่ยังหาไม่เจอเลยว่ามือผีอยู่ไหนอะ
อ๋อเหรอแม่เรากลับกันดีกว่า
โอเคโอเคไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนี้มันค่ำแล้วว่ามันมืดมากเลยอะ ระวังเหยียบขี้หมานะก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะเด็กๆถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องมิงมิงล่ะ พี่หมิงฝากเพื่อนๆหน่อย
อย่าลืมกดติดตามให้อามีหมิงชีวีนะคะบ๊ายบาย